สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าของวันที่อ่ายี่สิบ หกนะ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมาพบกับแนวทางธูปของแอดนะคะ อืมแนวทางธูปวันนี้แอดจุดได้สี่ห้าหกนะคะทุกคนสี่ห้าหกนะแอดก็จะแปลงสี่เป็นศูนย์ห้าเป็นสองแล้วก็หกเป็นเก้านะคะทุกคนก็ลองจับวินดูอ่าตามที่แอดจับมาให้ แล้วแต่ใครจะเลือกเอานะคะทุกคน แอดจับให้ก็จะมีสี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าสี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกสี่สองสองสี่แล้วก็หกสองสองหกค่ะทุกคนก็ลองจับวินดูนะคะลองจับ ใส่ดูเนาะเลือกเอานะคะเพราะว่าถ้าเอาทุกตัวมันก็หลายตัวอยู่นะ ธูปนะคะสี่เป็นศูนย์ห้าเป็นสองแล้วก็หกเป็นเก้านะคะก็ลองจับวินดูนะคะสี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าสี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกสี่สองสองสี่แล้วก็หกสองสองหกนะคะทุกคนก็ลองดูนะคะอืมปกติแอดจุดธูปนะคะแอดจุดธูปตัวตัวกลางนะคะคือตัวห้าเนี่ยตัวที่อยู่กลางเขาจะมาเข้าเข้าแนวทางหุ้นตลอดนะคะก็ลองวิ่งรูดห้าดูนะคะทุกคน อ่ะ โอเคค่ะทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า